ลองจินตนาการดูนะครับ เช้าวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมาด้วยความสดใส แสงแดดลอดผ่านผ้าม่านเหมือนทุกวัน กิจวัตรแรกที่คุณทำคือหยิบมือถือขึ้นมาเช็คราคาตลาดคริปโต หวังจะดูผลกำไรที่เก็บออมมาทั้งชีวิต คุณกดเข้าแอปสแกนใบหน้า แต่ภาพที่เห็นตรงหน้ากลับทำให้หัวใจคุณหล่นวูบไปที่ตาตุ่ม ยอดเงิน Bitcoin ของคุณเหลือศูนย์ ไม่ใช่แค่ราคาร่วง แต่เหรียญของคุณหายไป คุณรีบโทรหาเพื่อน โทรหาคนรู้จัก ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าของฉันก็หายเหมือนกัน ไม่มีการแจ้งเตือนการโอนออก ไม่มีร่องรอยของแฮกเกอร์ ไม่มีใครรู้รหัสผ่านของคุณ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ระบบความปลอดภัยที่เราเชื่อกันมาตลอดว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลก ระบบบ Blockchain ที่เราบอกว่าไม่วันถูกเจาะได้ กลับถูกบางสิ่งบางอย่างทำลายกำแพงนั้นลงจนพังราบคาบภายในเสี้ยววินาที วันนี้เราไม่ได้มาเล่านิยาย Sci-Fi แต่นี่คือฉากทัศน์แห่งความเป็นจริง ที่ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกกำลังกังวล เรากำลังพูดถึงเทคโนโลยีที่เปรียบเสมือนระเบิดนิวเคลียร์ในโลกดิจิทัล สิ่งประดิษฐ์ที่ทรงพลังจนทำให้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุดในปัจจุบัน ดูเหมือนเครื่องคิดเลขเด็กเล่นไปเลย มันคือ Quantum Computer ต่อจากนี้เราจะมาไขคำตอบกันว่าเจ้าสิ่งนี้จะทำให้ Bitcoin มีค่าเท่ากับศูนย์บาทได้จริงไหม ทำไม Google และ IBM ถึงทุ่มเงินมหาศาลเพื่อสร้างมัน และที่สำคัญที่สุดรหัสผ่านบัญชีธนาคารของคุณที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ ยังปลอดภัยอยู่หรือเปล่า เตรียมตัวให้พร้อม เพราะโลกใบเดิมที่คุณรู้จักอาจกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ก่อนที่เราจะไปตื่นตระหนกว่าเงินหายไปไหน เราต้องมารู้จักเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้กันก่อนครับ ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ คอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นมือถือที่คุณถืออยู่ หรือซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่แพงที่สุดในโลก จริงๆ แล้วหลักการทำงานของมันเหมือนกันหมดครับ คือมันคิดเป็นแค่เลข ศูนย์ กับ หนึ่ง เหมือนสวิตช์ไฟครับ มีแค่เปิดกับปิด ทีนี้ลองจินตนาการว่ารหัสผ่านหรือ private key ของ Bitcoin เนี่ย มันเหมือนกับเขาวงกตขนาดมหึมาครับ คอมพิวเตอร์ปัจจุบันเวลาจะแฮกรหัสมันเหมือนกับหนูที่วิ่งอยู่ในเขาวงกต มันต้องวิ่งไปทีละทาง เจอกำแพง ถอยหลังกลับ ลองทางใหม่ เจอกำแพงอีก ถอยอีก มันต้องลองผิดลองถูกแบบนี้ทีละเส้นทาง ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นล้านๆครั้ง จนกว่าจะเจอทางออก แต่ Quantum Computer ไม่ใช่แบบนั้นครับ ในโลกของควอนตัมกฎฟิสิกส์ทุกอย่างที่เราเคยรู้จะใช้ไม่ได้ผล มันมีสิ่งที่เรียกว่า Superposition ถ้าคอมพิวเตอร์ปกติเป็นหนูในเขาวงกต Quantum Computer คือยักษ์ที่ยืนมองเขาวงกตทั้งหมดจากมุมสูงครับ มันไม่ได้เดินทีละเส้นทาง แต่มันสามารถแยกร่างแล้วเดินไปในทุกเส้นทางพร้อมกันได้ในวินาทีเดียว มันเป็นทั้งศูนย์และหนึ่งในเวลาเดียวกัน มันอยู่ซ้ายและขวาได้พร้อมกัน นั่นหมายความว่าแทนที่จะเสียเวลาลองผิดลองถูกเป็นล้านครั้ง มันแค่ดีดนิ้วเปรี้ยงเดียว มันก็รู้แล้วว่าทางออกอยู่ที่ไหน ความเร็วที่ต่างกันนี้มันไม่ใช่แค่เร็วกว่า สอง เท่าหรือ สาม เท่านะครับ แต่มันคือคนละมิติกันเลย ลองเทียบดูนะครับ ถ้าผมให้คอมพิวเตอร์ที่แรงที่สุดในโลกตอนนี้พยายามถอดรหัสผ่าน Bitcoin ที่ซับซ้อนมากๆ มันอาจต้องใช้เวลาคำนวณติดต่อกันถึง หนึ่งพัน ล้านปี คือรอจนโลกแตกก็ยังถอดรหัสไม่ได้ แต่สำหรับ Quantum Computer ที่สมบูรณ์แบบ มันอาจใช้เวลาแค่ช่วงเวลาที่คุณจิบกาแฟหมดแก้วเดียว รหัสนั้นก็ถูกแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ฟังดูเหมือนหนัง Sci-Fi ใช่ไหมครับ เหมือนเรื่องเพ้อฝันในอีกร้อยปีข้างหน้า แต่ความจริงที่น่าขนลุกคือ มันกำลังเกิดขึ้นจริงตอนนี้ บริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกทั้ง Google IBM หรือแม้แต่รัฐบาลจีนไม่ได้กำลังนั่งเฉยๆนะครับ พวกเขากำลังทุ่มเงินหลายหมื่นล้านเพื่อแข่งกันสร้างเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ให้สมบูรณ์ มันคือสงครามเย็นครั้งใหญ่ที่ใครสร้างเสร็จก่อน คนนั้นคือผู้คุมกฎของโลกดิจิทัลทันที และเมื่อวันนั้นมาถึง วันที่ยักษ์ควอนตัมตื่นขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ คำถามสำคัญคือ Bitcoin ที่เปรียบเสมือนทองคำดิจิทัล จะทนแรงหมัดของยักษ์ตัวนี้ไหวหรอ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันในช่วงต่อไปครับ เอาละครับ เรามารู้จักเหยื่อของเรากันบ้าง หัวใจของ Bitcoin และระบบความปลอดภัยของโลกอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้ มันตั้งอยู่บนแนวคิดเรื่องกุญแจคู่ หรือ Public Key and Private Key ครับ อธิบายง่ายที่สุดคือให้มองว่า Bitcoin Address ของคุณคือแม่กุญแจ คุณสามารถแจกแม่กุญแจนี้ให้ใครก็ได้เห็น ให้ใครก็ได้โอนเงินเข้ามาใส่ มันวางกองอยู่หน้าบ้านได้เลย ไม่มีใครว่า แต่คนที่จะเปิดเอาเงินออกมาได้ต้องมีลูกกุญแจหรือ private key ซึ่งคุณเก็บไว้กับตัวคนเดียวเท่านั้น คอมพิวเตอร์ปัจจุบันพยายามจะเอาแม่กุญแจมานั่งเดารูปร่างลูกกุญแจ ซึ่งอย่างที่บอกไปมันยากจนแทบเป็นไปไม่ได้ แต่ความน่ากลัวของควอนตั้มคอมพิวเตอร์มันอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่า Shor Algorithm ครับ เจ้าอัลกอริทึมตัวนี้เมื่อรันบนเครื่องควอนตัมมันมีความสามารถในการคำนวณย้อนกลับครับ พูดง่ายๆคือ มันแค่มองไปที่แม่กุญแจของคุณที่แปะหลาอยู่บน Blockchain แล้วมันสามารถเสกลูกกุญแจปลอมหรือที่เรียกว่ากุญแจผีขึ้นมา ที่หน้าตาเหมือนลูกกุญแจจริงของคุณเป๊ะ ไม่ต้องเดาไม่ต้องสุ่ม แต่มันสร้างกุญแจไขเข้าบ้านคุณได้เลยทันที ลองจินตนาการถึงวันนั้นนะครับ วันที่ผู้เชี่ยวชาญเรียกมันว่า Q-Day หรือวันพิพากษาทางไซเบอร์ สมมุติว่ามีแฮกเกอร์กลุ่มหนึ่งใช้ Quantum Computer เจาะเข้ากระเป๋าเงินใบหนึ่งได้สำเร็จ และกระเป๋าใบนั้นดันเป็นของซาโตชิ นากาโมโตะ ผู้สร้าง Bitcoin ที่มีเหรียญนอนนิ่งอยู่กว่า หนึ่ง ล้าน บี ที ซี วินาทีที่เหรียญเหล่านั้นเริ่มขยับ ตลาดจะเกิด panic sell รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ กราฟจะดิ่งลงเหวในวินาทีเดียว แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าราคาตกคือความเชื่อมั่นที่พังทลายครับ เพราะถ้ามีคนเสกกุญแจของซาโตชิได้ เขาก็เสกของคุณได้ เขาเสกของ Binance ได้ เขาเสกของทุกคนได้เลย Bitcoin จะไม่ได้ราคาตกเพราะคนขาย แต่มันจะไร้มูลค่า หรือเหลือศูนย์บาททันที เพราะเราพิสูจน์ไม่ได้อีกแล้วว่าเงินในกระเป๋าเป็นของเราจริงๆ ความเป็นเจ้าของดิจิทัลจะสูญสลายไปในพริบตา และถ้าคุณกำลังคิดว่าโชคดีจังผมไม่ได้เล่นคริปโตผมรอดแล้ว คุณคิดผิดครับ เพราะระบบรหัสผ่านที่ธนาคารใช้ อาร์ เอส เอ Encryption รหัสผ่านแอปเป๋าตัง รหัสผ่าน Facebook หรือแม้แต่รหัสลับทางการทหารที่คุ้มครองอาวุธนิวเคลียร์ ใช้ระบบล็อกแม่กุญแจแบบเดียวกันกับ Bitcoin ทั้งหมด ถ้า Bitcoin แตก นั่นหมายถึงกำแพงเมืองดิจิทัลทั้งโลกได้พังลงแล้ว เงินฝากในธนาคารของคุณอาจถูกโอนออกไปจนเกลี้ยงโดยที่คุณไม่รู้ตัว ความลับแชทไลน์ของคุณ รูปถ่ายส่วนตัวในคลาวด์ ทุกอย่างจะถูกเปิดเผยเหมือนคุณเดินแก้ผ้าอยู่กลางถนน นี่ไม่ใช่แค่วิกฤตการเงิน แต่มันคือหายนะความมั่นคงระดับโลก และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องคุยเรื่องนี้กันเดี๋ยวนี้ แต่เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งหมดหวัง เพราะในความมืดมิดยังมีแสงสว่างปลายอุโมงค์อยู่ มนุษย์เรายอมแพ้ง่ายๆหรอครับ ไม่มีทาง เราจะรอดจากเหตุการณ์นี้ได้ยังไง ไปดูกันต่อครับ เอาละครับ หายใจเข้าลึกๆครับทุกคน เมื่อกี้เราฟังข่าวร้ายที่สุดไปแล้ว ตอนนี้มาดูความเป็นจริงกันบ้าง คำถามคือ เราต้องรีบขายบิตคอยน์ทิ้ง แล้วถอนเงินออกจากธนาคารมาฝังตุ่มหลังบ้านเดี๋ยวนี้เลยไหม คำตอบคือ ยังครับ ยังไม่ต้องตื่นตระหนกขนาดนั้น ทำไมผมยังนั่นยันนอนยันแบบนั้น เพราะเทคโนโลยีควอนตัมคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันถึงแม้จะพัฒนาเร็วมาก แต่ความเสถียรยังต่ำเตี้ยเลี่ยดินครับ การจะแฮ็กบิตคอยน์ได้ Crack สองร้อยห้าสิบหก บิต Encryption เราต้องใช้พลังประมวลผลระดับหลายล้านคิวบิต ที่ทำงานได้ต่อเนื่องโดยไม่ผิดพลาด แต่ตอนนี้เครื่องที่ล้ำที่สุดของ Google หรือ IBM ยังทำได้แค่ระดับหลักพันคิวบิตเท่านั้น เปรียบเทียบง่ายๆครับ ถ้ายักษ์ควอนตัมตัวที่แฮ็กบิตคอยน์ได้คือกอดซิลล่าร่างสมบูรณ์ เจ้าตัวที่เรามีอยู่ตอนนี้เป็นแค่เบบีกอดซิลล่าที่ยังเดินเตาะแตะพ่นไฟก็ยังไม่ออกครับ ยังต้องใช้เวลาอีกหลายปีหรืออาจจะเป็นสิบปีกว่ามันจะโตเต็มวัย และในระหว่างที่เจ้าเบบีตัวนี้กำลังโต มนุษย์เราก็ไม่ได้นั่งรอความตายเฉยๆครับ เหล่านักคณิตศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกได้รวมตัวกันสร้างเกราะป้องกันชนิดใหม่ขึ้นมา สิ่งที่เรียกว่า Post Quantum Cryptography หรือการเข้ารหัสยุคหลังควอนตัม มันคือแม่กุญแจแบบใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อดัดหลังควอนตัมโดยเฉพาะ มันซับซ้อนในมิติที่แม้แต่ชออัลกอริทึมก็เจาะไม่เข้า สำหรับ Bitcoin อย่างที่เราทราบกันว่า Bitcoin คือซอฟต์แวร์ครับ มันไม่ใช่แผ่นหินจารึกที่แก้ไขไม่ได้ ชุมชนนักพัฒนา Bitcoin Developer เขารู้เรื่องนี้มาเป็น สิบ ปีแล้วครับ เขามีแผนที่จะทำ Soft Fork หรือ Hard Fork เพื่ออัปเกรดระบบ คิดภาพตามนะครับ วันที่เราเริ่มเห็นแววว่า Quantum Computer ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ชาว Bitcoin ทั่วโลกก็จะตกลงกันว่า เฮ้ย เปลี่ยนแม่กุญแจกันเถอะ เราจะย้ายทรัพย์สินจากที่อยู่เก่า Legacy Address ไปอยู่ที่อยู่ใหม่ที่ใช้การเข้ารหัสแบบ พี คิว ซี เหมือนโจรพยายามปั๊มลูกกุญแจมาเป็น สิบ ปี พอเดินมาถึงหน้าบ้าน อ้าว เจ้าของบ้านเปลี่ยนแม่กุญแจใหม่ยกเซตไปเมื่อวานนี้เอง ดังนั้นสถานการณ์ตอนนี้ไม่ใช่วันสิ้นโลก แต่มันคือการวิ่งแข่งครับ ลู่วิ่งที่ หนึ่ง คือทีมผู้ล่า Google IBM จีน ที่พยายามสร้างคอมพิวเตอร์ให้เสร็จเร็วที่สุด ลู่วิ่งที่ สอง คือทีมผู้รอด เอ็น ไอ เอส ที นักพัฒนาคริปโตที่พยายามสร้างเกราะป้องกันและอัปเกรดระบบให้ทันเวลา ถ้าทีมผู้รอดอัปเกรดระบบเสร็จก่อนที่คอมพิวเตอร์จะเสร็จ Bitcoin และเงินในบัญชีเราก็จะปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และประวัติศาสตร์มนุษยชาติก็บอกเราเสมอว่า เวลาหลังชนฝามนุษย์เราเอาตัวรอดเก่งเสมอครับ แต่ถึงจะบอกว่ามีความหวังเราก็ประมาทไม่ได้ เพราะในการวิ่งแข่งครั้งนี้ ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งสะดุดล้ม เดิมพันมันคือทรัพย์สินของคนทั้งโลก เดี๋ยวเรามาสรุปกันครับว่า ในฐานะคนตัวเล็กๆอย่างเราควรทำตัวอย่างไงดี เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ วันนี้เราได้รับข้อมูลกันไปหนักพอสมควร ผมขอสรุป สาม ประเด็นสำคัญสั้นๆ ให้ทุกคนเก็บไปคิดต่อนะครับ ข้อที่ หนึ่ง Quantum Computer ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันในนิยายอีกต่อไป มันคือภัยคุกคามจริงที่กำลังพัฒนาขึ้นทุกวินาที และมันเก่งพอที่จะพังทลายระบบความปลอดภัยดิจิทัลที่เราใช้อยู่ได้จริงๆ ข้อที่ สอง สำหรับ Bitcoin และโลกคริปโต กฎเหล็กมีข้อเดียวคือ Adapt or Die ครับ ถ้า Bitcoin ยังดื้อดึงใช้ระบบเดิมไม่ยอมอัปเกรด วันที่ควอนตัมมาถึงมันจะกลายเป็นศูนย์แน่นอน ข้อ สาม ในข่าวร้ายยังมีข่าวดีครับ เพราะเทคโนโลยีการป้องกันก็ไม่ได้หยุดนิ่ง สงครามครั้งนี้ยังไม่มีผู้แพ้ผู้ชนะ มีแต่การวิ่งแข่งที่เดิมพันด้วยอนาคตของการเงินโลก สุดท้ายนี้ผมอยากฝากไว้ว่า สิ่งที่น่ากลัวกว่าเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยคือความไม่รู้ครับ คนส่วนใหญ่ในโลกอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพายุกำลังก่อตัว แต่พวกคุณที่ฟังมาถึงวินาทีนี้คือกลุ่มคนที่ตื่นรู้แล้ว และการที่เรารู้ตัวก่อนตระหนักก่อน นั่นแหละครับ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปทางไหน เราพร้อมรับมือเสมอ แล้วคุณล่ะครับ ฟังจบแล้วคิดเห็นยังไงบ้าง คุณเชื่อมั่นในทีมไหนมากกว่ากัน ทีม Quantum Slayer ที่เชื่อว่าคอมพิวเตอร์จะเจาะได้ทุกอย่าง หรือทีม Bitcoin Defender ที่เชื่อว่ายังไงมนุษย์ก็จะหาทางป้องกันได้ทัน คอมเมนต์มาบอกเหตุผลกันไว้ข้างล่างหน่อยนะครับ ผมรออ่านของทุกคนอยู่ และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวล้ำๆที่จะทำให้คุณทันโลกแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ